สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ ไปเที่ยวมาแล้วพอดี ดอกกาแฟมันบานพอดีอะค่ะ นี่เห็นไหม ดอกกาแฟเรา รอบนี้บาน บานวันวันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดก็บานแบบนิดหน่อย แล้วก็วันที่หนึ่งก็คือบานบานแบบเต็มแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ อืม หญิงตื่นสายด้วยนะ ก็เลยแบบ นั่นอะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันบานเยอะแค่ไหน ไหนคะมุมนี้ด้วย ที่จริงอะต้องตื่นเช้า มันถึงจะเห็นได้ชัดๆ แต่วันนี้ก็เลยแบบพอมันเพราะว่ามันบานแบบ นี่ เห็นไหม สวยนะ ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งเลย บรรยากาศรอบบ้าน เดี๋ยวอัปเดตเอ่อฟักทองญี่ปุ่นให้ดูนะคะ อืม ข้างหลังเราจะเห็นเลยว่า ดอกกาแฟระบานเต็มเลยนะคะ ส่วนฟักทองญี่ปุ่นเรา ต้นนี้ไม่ได้กินนะคะเพื่อนๆร่วงหมด ร่วงหมด มันจะมีอีกต้นนึงที่ได้กิน ต้องแพลงช้าๆ สวยมากเลย บินไปไหน ผึ้งก็ทำงานแบบแข็งขันเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมมากเลย ดูช่อนี้สิเพื่อนๆ โอ้ย อันนี้บานแบบเต็มแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยสวย มาถึงเมื่อบ้านเมื่อคืนนะคะ เลยไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาถ่าย แต่นี่ก็สวย คือถ้าตื่นเช้านี่เราจะเห็น คือแสงเขายังไม่เยอะเราก็จะเห็น เขาเต็มแบบ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ มีทั้งผึ้งทั้งมดทำงานเลยนะคะ เหมือนคู่ด้วย เป็นข้างบนสุดก็แบบ นั่น สวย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 มาก ที่ว่าฟักทองญี่ปุ่นต้นนี้ไม่ได้กินเนี่ยคือนี่เห็นไหมคะ นี่ พอผสมเกสรมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนต้นมันไม่สมบูรณ์เพื่อนๆ แต่ยอดแต่อะไรเขาก็สวยมากนะคะ อย่างยอดนี้ก็เขาก็ยาวมาอย่างเงี้ย ก็ยังหวังลุ้นอยู่ว่าเราจะได้กิน เนี่ยค่ะ แต่ก็มามีตัวนี้ อันนี้ยังพยายามอยู่จะยังไม่รื้อยังยังไม่รื้อเขาออกหรอกค่ะ เห็นไหมคะนี่ หลุดหลุด